สู่ช่องเจ็ดแปดเก้าเก้า Channel X สั่งกันเมื่อนามาวันนี้อยู่บอกแม่ร้อนเกม Mahjong Ways มาจากคำสองครับเส้นทาง Mahjong Ways สอง มาจองสองเออนั่นละ ไปกันดีกว่ามา สำหรับเวลานี้เวลาตีสองแปดนาทีน้ำเพื่อนเอามาในทุนห้าสิบบาทในรอบที่สอง โอเค มา ออโต้สิบเหมือนเดิม ทุนห้าสิบออโต้สิบนะสำหรับวันนี้ก็เปิดมาด้วยสูตรนี้เลยสูตรมาสีต่อเนี่ย <laughs> สูตรเตี๋ยวนะฮะนี่ ฮ่ามา โอ้วายไหมสวย มาเห็นเขาบอกดีอ่ะเมื่อนะเออไม่ต้องใส่เบ็ดหนึ่งก็ได้เออมันเพิ่มไปเบ็ดอื่นไม่ได้แล้วแหละโอ้ยตรงนี้ นี่โอ้ทำไมรอบก่อนหน้านี้ทำไมมันไม่เปลี่ยนแบบนี้ล่ะฮะ โอ้แตกมาพูดฉุดมากเพื่อน โอเคหนึ่งพันหนึ่งเอ้ยไม่ใช่หนึ่งพันโอ้โหหนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะเมื่อกี้ ขอโทษไป <laughs> โอเคไหม อยากไปต่อแล้วกันนะเพื่อนโอเค ไม่ดี สามไปแตกไป โอเคยาวๆไปเลยมา อะไรอะไรได้มาห้าบาทว่า สกัดตัวสองตัวยังไง ไม่ได้เลยไป โอเคไหมได้มา ไม่เป็นไรยังเหลือออโต้หลายรอบ สามสิบรอบเนี่ยมา ลงกันต่อไปยาวๆแล้วกันนะเพื่อน โอ้ย มาได้ดีเยี่ยมแล้วจังหวะที่ดอกนี้ เอาแล้วไง พอมาเริ่มมาโหดนะเออ แตกโหดมันกดใครมา มา ลุ้นเอาเพื่อน โอ้ยไปสองตัวเนี่ยวันนี้โอ้โหแตกแล้วคอมโบเหมือนเดิมหรือเปล่าโอ้โหแต่ไม่จบ จบไปเกินโอ้ยพอมาตอนมามันก็มาอย่างโหด แต่เมื่อกี้เปิดมาอย่างสวยนะเมื่อกี้เออนี่โอ้โห ธรรมดาโคตรดีนะเพื่อนนะเออ ไม่ธรรมดาเนี้ย รู้สึกว่านี่เกมมาจองสองนี่ก็แบบ คอมโบมาโหดมากแต่ scatter ไม่ค่อยจะเข้าอะ scatter เออ หายนานมากเพื่อนนะ ตั้งแต่เล่นมา สองสามวันที่เคยเลยลองเล่นมันมาแบบโอ้ก็ยังยังไม่เข้ายังไม่เข้าสักรอบที่ได้ได้เพราะ combo combo สวยๆแบบนี้เออ น่าจะเป็นช่วงของมันหรือเปล่าเออ ช่วงฤดูกาลของมัน <laughs> โอ้โหเนี่ยแล้วก็ได้มาอีกหนึ่งครั้งครับยี่สิบห้าบาท ได้น้อยแต่ก็โอเคไปอยู่ก็กินแล้วกันเนาะ มาต่อไปกับออโต้สิเป็นที่รอยละขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะเพื่อนนะโอเคมา ได้อยู่ เออเพิ่มไปเดี๋ยวอะ สักโอเคมา เอาจากไปเลย โอ้โหสองตัวอะไรเห็นไหม มันเงี้ยสองตัวแบบนี้มันคือมันไม่เข้าสักทีอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเพราะอะไร จะเข้ามาให้ดีใจหน่อยไม่มีอ่ะเมื่อนะ เออ มันดูเล่นเบ็ดแปดแบบนี้ โอ้ยโอ้ยลงไปที่ แปดสิบเจ็ดบาทแล้วก็เมื่อนโอ้โหก็ถือว่า นะ <laughs> ทำใจหนึ่งเป็นแปด โอ้เดี๋ยวลงมาหนักจริงอะเออมันจะไม่แจกเลยเหรอวะ เออสาวออโต้อะไรเกลือไปยังดิบดีอะ แต่ของดีอยู่ในออโต้ห้าสิบมาเมื่อกี้เปิดออโต้ห้าสิบมายังโหดนะเออ มาไป โอ้เอาให้รอดหน่อยแบบนี้ก็เสียวๆอะเออเหลือเก้าสิบตอนนี้ กลับ bet แปดโอ้ยสวยเนี่ยไม่ต้องแบบนี้ โอ้วายสองแถวแถวสองแถวสามคือแบบ เห็นแล้วยิ้มมันวายมาสองแถวเนี้ย แต่ scatter มันไม่มานานแล้วเนี่ยเออคิดถึงกันเนี่ย <laughs> ไม่ใช่อะไรมาเล่นมาจากเวสองก็คือคิดถึง scatter ของเราโอ้ยวันนี้ไม่ลุ้นนี่ไงเห็นไหมก็ยังไม่เข้านะเพื่อน ดูดิโอ้โหเขาหลายช่องยังไม่เข้าสักที ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอ่ะเพื่อนนะ แต่ก็ได้มาเยอะอยู่นี่ได้เพราะวันนี้ combo ดีมา ห้าหกร้อยนะโอเค ขึ้นมาหกร้อยตอนนี้ ได้ได้ไม่ใช่เพราะ scatter ไง combo เยอะเดี๋ยว ยี่สิบพอ สามสิบมันเยอะเกินไป <laughs> ทุนยังไม่ถึงไหนเลย ยังเชื่อมันใน combo ไหม แต่ว่า bet สามสิบก็จะเสียวไปหน่อยอะเออ bet ยี่อะถูกอะ มาลุ้นกันเอาเอง งามนี่นี่ ไม่งามเจียเนาะ แต่ combo ไปแต่ละทีเออ งามอะ แต่เงียบเลยงามไส้อะเออ <laughs> มันไม่งามเด้ไปใหญ่ นี่ ซับดิเยี่ยเยี่ยมไปเลย มา สามบองสองแตกไปสวยๆสิบสองบาทเพื่อนมา เริ่มที่สี่ร้อยครับตอนนี้ อ้าววายสองตัวโอ้ยอยู่ไกลก็ไม่ใช่ปัญหา อ้าวแล้ววายแถวสองแถวสาม จากไปไอ้สอง โอ้ใช้ไปที่สองร้อยห้าสิบสองบาทเห็นไหม โอ้โหแจ้งเกิดเพราะ combo จริงนะวันนี้ เจอใช้จริงเออภาคหลังนี้คือที่ตั้งแต่ไม่ได้ scatter ของพี่มาจองมาเนี่ยถ้า combo โคตรดีนะเพื่อนนะ เออไม่ต้องปรับ rate หรือปรับอะไรหรือเปล่าฮะเกมมาจองอะ เฮ้ยตัวสุดท้ายมาหรือเปล่า ดูนะโอ้โหเกมไม่ตึงหรือว่าตึงก็ดูตรงนี้โอ้โห combo สวยๆเพื่อน scatter ยังไม่มาแต่ได้เพราะ combo จริงนะวันนี้โอ้สองพันสี่ร้อยหกสิบสามบาทโอ้โห มันจดจดชายโอ้โหเยี่ยมไปเลยขึ้นมาสามพันแล้วตอนนี้ ขอต่อยสักหน่อยดีกว่า <laughs> อย่างไรก็ทุนห้าสิบบาทมันก็ขอห้าสักหน่อยกัน bet หนักๆไม่ค่อยเล่น bet หนักนานนะเพื่อน แปดสิบไปเลยไหม bet ร้อยนี่เยอะเกินไปอ่ะ ไม่ไหว มันหมุนได้แค่ไม่กี่รอบไง อะไรไม่รู้ว่า combo มันจะมาหรือเปล่า โอเค ไม่ต้อง อย่าเพิ่งตึงนะพี่ยอดชายโอ้ยจะไม่กี่แปดร้อยนิ่มๆมาโอ้หวานเลยครับผมมา อ๋อหวานเจี๊ยบมา ไม่ต้อง bet แปดสิบ วันนี้โอ้ขอยัดห้าวนิดหนึ่งครับเพื่อนนะ อ๋อก็การเรื่องอะไรเอารู้สึกว่า combo มาดิสเกตตมาอีกแล้วมีให้ลุ้นอีกแล้วแล้วก็ไม่เข้าอีกแล้วโอ้โห มันมาให้สองตัวจริงครับเพื่อนเออไม่เข้าก็ไม่เข้าเลยจริงๆอะ <laughs> หมดความจะพูดนะจริงๆอ่ะ มา มา อย่ามา สวยบ้องสองเจ็ดสิบสองบาท มันจะเบ็ดแปดสิบอันนี้เออแตกน้อยไปนิดหนึ่ง ไม่นิดละไม่งามละอย่างวันนี้งามไส้แทนนะ โอ้ยห้าแตกไปเจ้าวันนี้ฮะแปดสิบบาท โอ้ได้อีกหนึ่งครั้งเป็นหนึ่งร้อยหกสิบบาทแตกเป็นเลยแปดสิบบาท มา โอเคลงมาที่พันเก้าตอนนี้โอ้โหจากสามพันหกสามเจ็ด โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยทำไมมันลงหนักจังเนี่ยเพื่อน โอ้ยโอ้ย โอ้โหเกมเริ่มตึงแล้วเริ่มเสียโอ้ยมาสักทีโอ้ย โล่งจิตโล่งใจมา โอ้ย ไม่ต้องโลภนะวันนี้ จบอีฟรีเกมรอบนี้ก็พอจะมาแล้วเออมา ขอให้ได้จังๆละกันเนาะ เออพันสามมาตอนนี้ หกเปอร์สุดท้าย โอ้ทำไมยอดแตกไม่มีเนี่ย โอ้ย โอ้โหโอ้โหถึงจัด เงียบเกินโอ้โหอย่าบอกไม่แจกเลยเออโอ้ยมาก็ที อ้าวหายเปิดสายได้สุด พันสี่อะตอนนี้เพื่อน โอ้ โอ้โหไม่ได้ อ่ะไปพอมั้งเลยวันนี้ <laughs> ลาไปกับยอดนี้แล้วกันเนาะเพื่อนสี่สิบแปดบาทกับพันสี่ไว้เจอกันใหม่โอ้โหไม่ไหว